แอนนี่ บรูค อวดความเก่งลูกชาย คว้ารางวัลวิชาการระดับประเทศ เก่งมากคว้ารางวัลอันดับที่ 1 ของประเทศ แอนนี่ บรูค ภูมิใจ น้องฑีฆายุ ได้ 100 คะแนนเต็มจากแข่งวิชาการ เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้วสำหรับน้องฑีฆายุ ลูกชายแอนนี่ บรูค ปัจจุบันน้องอายุ 13 ปีแล้ว หนุ่มน้อยคนนี้หล่อแถมเรียนเก่งสุดๆ ล่าสุดแอนนี่ บรูคได้ออกมาโพสต์ความเก่งของลูกชายหลังจากที่คว้ารางวัลใหญ่ระดับประเทศมาครองได้สำเร็จ โดยโพสต์นี้คุณแม่แอนนี่เล่าว่า อันดับ 1 ของประเทศ และอันดับ 1 ของภาคด้วย คะแนน 100 เต็ม 100 รับถ้วยรางวัลใบประกาศและเหรียญทองจากท่านชัชชาติ โครงการ TED Thailand English Speak Contest จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาลัยธรรมศาสตร์ 9 ชั่วโมง ถึงเช้าที่ทำวิดีโอกันสองแม่ลูกวันนี้บังเกิดผลแล้ว ขอบคุณลูกชายที่ไม่ท้อเลยอัดวิดีโอกันตั้งแต่ 5 ทุ่มถึง 8 โมงเช้า ทำจนกว่าจะทำได้ ขอขอบคุณโครงการดีๆ ที่ทำให้น้องได้แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ ขอแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยนะคะ การเลี้ยงลูกให้ได้เติบโตสมวัยไม่ใช่เลี้ยงตามปากคนอื่น ผู้ตำหนิบางทีก็ไม่เคยเลี้ยงเด็กเลยด้วยซ้ำช่วงแรกเกิด ถึง 8 ขวบควรดูแลเรื่อง IQ เบื้องต้นและ EQ นี่สำคัญในวัยนี้มาก เพราะเด็กจะเรียนรู้ได้ 100% ถ้าเป็นเด็กอารมณ์ดีเมื่อพื้นฐาน EQ ดี IQ ก็จะตามมาติดๆอย่างราบรื่น